จ้าจ้ามันกาดังออกมาข้างนอก
ในผาตู้ตู้เย็น
ใช้ได้หมักเผ็ด
ตู้ทางนอกนี่อู้ใหญ่กูว่าอะไรชื่ออะไร
อย่าห้องดังอย่าห้องดัง
ผู้ผู้ผู้ให้แก
หมักเผ็ดแดงอยู่เทิงบ่เอามาเนี่ยเผ็ดแดงกับก้นกับอัน
เพชรแดงก็ยังหันแหละ
กับอันหมักนี่ใส่
ไฟแดงอยู่ไหน
อยู่ตู้เย็น
อยู่ตู้อันนั้นแล้ว
กับหมักเล่นเด้อ
หาก่อนจึงถาม
วุ่นวายพี่น้องเอ้ย
ไปขนมไปหาลูก
หิวข้าววุ่นวาย
เออมันวุ่นวาย
เด็กน้อยวุ่นวาย
ไปมึงไปหาลูก
เออ thank you
จับไม่ถูกใช่ไหมมัว
ทำเรื่อง
กูอยากดิ
ให้กูได้น้ำยามึงไม่ได้เอากินมา กูเป็นไง
ฮะ
มาคือเดียวมากินเป็นเคยเขาเคยด้วยจ้ะ เคยมากิน
มึงไปเอาอย่างหอด หมดนะไปใส่เบิดเลยเขาก็มากินข้าวเลยแล้ว ได้แล้วบอก บ่ได้กินข้าว
หิวบ่
หายเขาก็บน
มาเลยกันใส่
แม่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  คนที่บ้านนี่ห้องแม่ แม่โอ้ยมึงจะหายแม่
โอ้ยมันเป็นจะโดนเลยมึงหันกับหูบ่
ห้องไปคืนแม่บาทเอง
ลงมา
ห้องอย่างห้อง ก็เออ เออแต่บอกว่านะ เออแล้วก็ว่าเออแล้วก็ แม่
เพชรบ่เอ้ยเพชรบ่ เพชรได้หนึ่งเนาะ
กูไปรับถึงเก้านี่โอเคแห้ง ก็ เออ
ความจางแบบว่าจางคือเหลือ
ดับเลย ดับมันจะไปถ่ายดูก็
คุณอย่าพูดอย่าอย่าเปิดดังก่อน
ก้อยปลา
เอาแยก
ฮัลโหลมากินแกงสวย
แกเอาปลามาซื้อให้เลยคืน
บอก
แต่ว่ามันเอาไปสาร
โอ้แต่แต่แต่
กินข้าวบอกกินข้าวไป
คุณอย่าเปิดดังจ้ะ
อ๋อพวกก็เรียกว่าตัวแบ่งเอาแก
เออเป็นหมาไปเรา เราหัวไป
หายังฟ้า รับให้น้องเลย อ่าเนี่ยมันตอนแม่เนี่ย เก็บมาเลย อยู่ในบ้าน
นี่นี่
เยี่ยสุดงานเกี่ยวกับโลกสุดมา ทิ้งทุกอย่าง
แพ็ค
อยู่เรือน
ยามัน
เอามันมาแล้ว
มันไปแล้วมันลงมันโดดลงเอง เนาะ เข้าไปแบบหอดทางลงหมดอะไรเขามันจอดโดดลงมา
ใคร
ผู้กระบอกพี่บ้านนั่นแหละ
แล้วแย่ว่าจะไปขี่เฮาไปน้ำ ขี่ซ้ำลูกแพ้
จะจะเป็นโทษย้อนบ่
ลูก เขาบอกว่าเขาทางลงเนี่ยมันบอกเขาโดดนะประวัติเนาะ
เออได้แล้ว
เออมันเอาลงได้
ตอน
เอาลงไปโลดจีนตัวนี้ฮะ
มันหากะโลกินเลย
เฮ้ย แล้ว
แอร์
ฮะ
ยะ
ตัวไปโลดว่า
เรื่อง
เขาเตี้ยนะพอเกี่ยวให้มันเกี่ยวกระยา แต่ว่ามันคือเห็นแหละมัน
มันอยากเอาเห็ดกินให้เขา
เมาเป็นลูกว่ามาลูกลูกคนนึงลูกคนนึง
แต่เล่าเองแล้วก็ยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ มาแล้วก่อนถอยท้ายกับบุญยัง แซ่บยังไงเห็นบ่แซ่บเลย ไปกินหมูเป็นหน่อยฮะปีเนาะ เออนี่เองกินน้ำแม่ตัวนี้เองไปจากเมื่อแล้ว
เอ็มบ่อยากเอ็มบ่อยากมันกินแล้ว มันเห็ดกินเห็ด
เจ้าอยู่เทิงเดินหน่อย ข้าวเหนียวตัวนี้
มีมะเขือที่หอมลงอ่ะ
อยาก
แนมเลยเด้อ แนมพักเลยเด้อ
ฮะ
แนมพักเลยเด้อ
มา เสร็จแล้ว
พักเขา
พี่จูเด้อ
พี่นี่มีจะเกิดหอม
พี่จูอยู่เทิงสองสี่
มามามาพี่น้อง
บอยให้รุ่นหน้าเก่ามุ่งหาด้วยพี่จูเลยมีวะ บนนั้นไหน
มีหัวงัวนะพี่น้องไอ้เผาหัวงัว
ยายกินข้าวแล้ว ซีกินข้าวตามมึงหัว
เอามานั่งกิน
มีเขียบหมูพร้อม
ลูกอย่านั่งบ่งาม
ยับขึ้นไปยับขึ้นไป
ข้างในยังบุพด
ลูกบ่นั่งบ่งามฟ้ากล้องเทิงเจ้าเด้อค่ะ ยับก็ออกมาสุดๆที่แม่พี่
เอายับไปยับไป
ปาวะไปเรากินข้าวมาแล้วปาวะ
มาลองพี่
ป้ามึงที่นั่งใส่ยา
เบิ่งดู ย่าเบิ่งดูด้าย่าได้บ่เบิ่งดูย่า เห็นเบิดบ่
ตาตาตาเด้อตาเด้อตาเด้อ
แล้วมันก็บอกอันนั้นรีโมทแอร์หาบุเห็นมันเปิด
ไม่ใช่
ไหนยับไป
มันคือเปิดได้
เอ้ามัน
ไม่ได้เอารถออกเนาะ
งับขึ้นอยู่แล้ว
เราจับออก สุดมาดิ สุดมาที่ตัว
เส้นมันเส้นเส้นใหญ่
มันบ่เสร็จแล้วคือไปเตาบ้าง
ไม่เห็นได้
ไปเตาคือเสร็จแล้ว
เหงาค่ะ
คนมานะแม่มากิน
ป้าเสลียงเนาะ
ก่อนนะเอา
ป้าเสลียงเนาะ
จ้าเสือมายังหาแม่เออ
บ่ได้ขาวเงินนะ
มองมาได้ไหมมอง กินตำ
มันจะเอามือ
มาไหมก่อน
แม่เอาบ่หักกับมือเรา
ป้ากูเลยว่าบุษบใครกินน้ำกูกูอยาก
อืม
กูเพชรเลย
เอาเสร็จแล้วเรากินไปแล้ว
กูจะบอกกินบอกเลยมึงมาว่ะแกเขากูเสียขวดกูตับ
ถามหมอบท
ถามหมอผดหมอมันรู้ผด
ไหน
ห่วงค่ะเจ้าอยู่
จะเห็นเห็นหนาผู้บ่าวเขาก็เบิ่งบักคนเลยกันแล้ว
บ้าสุดตาย
เออ มันคือมาหล่อแท้ ดำคือบุคคลอีกวะ
ไป
ดำหมดเลย
ตามมัน
ไป
หนาผู้บ่าวอีโน่
ใส่น้ำตาลแซ่บเลย
เตี้ยเตี้ยกว่าบุคคลบ่
อืมจับชิม
สูงกว่าเขาหน่อยหนึ่ง
อืมได้หลอดสรรพคุณก็ดีแล้ว
แฟนบ่แฟนมึง สูงกว่าปกน้อยหนึ่ง
สูงกว่าเขา
แต่บุคคลดังงงกว่า
คนใหม่บ่
กับบักโมไผงาม
คนใหม่ล่าสุดบ่
บ่แพ้ บ่แพ้แฟนมึงแน่นบ่
นิวอีกบ่
บัดอีเอได้บ่มีแม่นบ่
มี นี่เลยอีดีพูด อืมวิธีมันเลือก
อีเอผู้เก่าฮะ
เลือกหลายคน
อืม
เลือกได้เขาไม่ได้เลือก
ก็อีเอนี่บ่เลิกเนาะ
แนมยังบ่มาฮอด
อีเอนี่แม่นว่าหักเดียวใจเดียว
ป้าเอ้ยถึงมือผมไปแหละ
หรือผู้เว้นผู้กรรมยังบ่มาฮอด
มึงน่ะเป็นคนหลายใจ
เอามันบดีกับป้าดิ
ข้าวไม่ปะ
เอ
เดี๋ยว
อ
นี่มันบ่มีเว้นมีกรรมหลายมันก็เลยบ่มีผู้บาป
ข้าวไปไหน บ่เขาเบิดเว้นเบิดกรรมแล้ว
อืม
สิ่งคนเก่าไปเบิดเว้นเบิดกรรม
เมื่อยไห้น้ำมันแล้วกู
มาบ่ได้ก็มีแต่คนเหี้ย
อืม
มึงก็เฮียใส่เขาก่อน
สรุปแล้ว สรุปแล้วแพนอีเอนี่สิดีแน่น้อยนึงมันจังหวะโดน
อืม
หึเฮียสมเด็จเอก็หักแล้ว
มึงก็ใหญ่กูแน่มันดิแบบนี้
มันเป็นยังไง
เนี่ย
หมา
ม้ามเลยกาเออแน่
หมาห้า
เฮียกว่าอี กูกำลังกินแน่
เสะเสะไล่มึงไงแม่
กูกับโบแซบกับปาก
กูกับโบแท้กูยังหอทั้งคืนเลย
เสะเสะเสะ
อยู่แนมเลย
บอยโนว่ามาฮะยังหอคืนเลย
บ่แนมเฮาก็บ่ต้องจินตนาการ
กำลังกินแซ่บ
อย่างเดียว
ไม่ได้ธรรมดาเด้อ
ว้าวจินตนาการ จินตนาการไปแล้ว
เอาน้ำตาลใส่แซ่บเลย
มา
มันกันเลย
เด้น้ำตาลไอ้ก้อนจับน้ำตาลมาดู
เชะ
เพราะว่ากินตัวนี้แซ่บ
มึงผูกไว้เด้อเงินจากก่อนจะมา
น้ำก็
อะคุย
ถูกมันได้
น้ำตาลไม่รู้
ผูกไว้หลามโสไว้คือพอเห็ดมาเฮาอยู่เฮือนนะ
เออ
กินปะ แล้วก็หูหวานโสไว้คือกัน
หมดเด้อโทรศัพท์ไปอยากไปกินเด้อ
หมดแล้ว
เอามารู้สึกหมูค่ะ
ไปตาย
อ่ะตักซีนให้แน่สองตอน
ห่อนเนาะ
ดิมถ้ามันว่างแล้ว
งานมาเอาค่ะ
ถ้ามันว่างแล้วเสิร์ฟมาให้แม่หน่อยเด้อดิม
กูก็อยากคือกันได้สู
มาแม่วัน
เออยังยังจงอ่ะนะไว้อยู่แพ็คหนึ่ง
เออเดี๋ยวเราจะกินตักให้เขาอิ่มก่อน ย่อลงมาลุ่มทีไม่จะแซ่บ
บ่ อันซีนซีนอีหยังก่อน
ที่ยังบ่สูงแม่แป้งนม
นม อืมบ่สุกแล้วก็ยาเอามาสวยค่ะ
อืมห่อน
อยากอยู่ห่างยานเจ็บท้อง
ห่อนเหินห่อนหอม
กินอยู่แล้ว ลืมกินยาลดกรดเลย
พวกเขาบอกกินกูเป็นว่าเราบอกกิน กูกินยาหลายพอ
มันยังบ่สุกซ้ำ
มันก็กินยาแก้กระเพาะใช่ไหมซื้อยาแก้กระเพาะมากินก้อนเวลามันกินยา มันหัวกระเพาะมันดีมันก็ซื้อยาแก้กระเพาะมากิน
ขนาดร่อนมันก็ยัง
มาพี่น้องมามา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ละบุญ
กำลังวุ่นวายจริง
หิวข้าว
ใครก็หิว กินแต่เกี่ยวข้าว
เคยฟังคุย
ตีสุก
เดี๋ยวพี่ ไม่คือจังเลย
อืมเฮ้ยมันตายเฮ้ย
ใช่ปะ
ครับ
น้ำตาลใช่แต่กินอยากขาดน้ำตาล
อีฟ้ามันหลักเสือบักทำแหลมันหนุ่มว่ะ
มองเพื่อมาเลย
มันคือโหดแหละ
อ้าวตัวมันใหญ่ขึ้น
อ้าวไม่ตู้ทรงเอ
มันใหญ่ขึ้น
ยังกูมาเริ่มเริ่มเริ่มเลย ใครเปิด
เมื่อนาเห็ดกินกับ เวลาไปเห็ดกินสวย
ไม่ใช่อยู่อ่ะ
ๆเลี้ยง เพิ่นซื้อมาเลี้ยงเพิ่นเมื่อแลเฮาซื้อมาเลี้ยงเพิ่นเอิ้นไปกินข้าวอยู่เฮือนแต่พอไปโมแล้วไปยากแล้วบ่ไป
ภูมิใจเนาะ เอาไว้
แบบว่ากินยาอะไรก็นอนนะ
อืม
ตอนแรกมากินข้าวกินยาเป็นเวลาแล้วก็นอน
ไปมาเนี่ย
แล้วบ่อยากไปใช้ อยู่พี่มันก็บอกว่า พาไปเที่ยว ส่วนไปใช้แล้วก็บ่อยากไป
ไม่เก่ง
เราบ่อยากไปใช้
แล้วก็สิไปใส่หมูเราก็บ่มีเงินเลย
แหนมบังเด้อย่านแม่ลงเงินหน้านะ
อืมแม่พายวัดหลาย
เพราะว่า เพราะว่าเจ้างูมันใส่นะ
ฮะ
ๆงูนี่จ้ะ
งูงูมันขัง
งูบ่
งูนี่ใส่
งูนี่จ้ะ
เออถืองูทับทาง
ไปเจ้าบังเด้อย่านแม่
เออเขาเห็นอยู่รถเหยียบมา
อืมเพราะอะไร
ใส่หมด
เอาไม้ใส่สั่ง
งูมันแล่นในหน้านี่
งูหยัง
งูปลา
ตัวใหญ่เติบแล้วเห็น
เอาหูก็
ฮะ
เอาหูก็
มาหุงกุกเอาวัดมันง่ายย่านกินบ่เบิด
แต่มันเกาะจริงว่า
อ่ะสุกแล้วตีหามาดูสองสาม
เอาหูก็เกาะเกาะ
เอาหยัง
ยังบ่สุก มึงไออยู่ไอเอาหกมวพอกินปะจิ
แล้ว
เอาพง
จะเห็น
มาน้อง
อิ่มแล้วก็
<laughs> สบายดีอ่ะสบายดีก่อนสบายดีสบายดี
ได้ดี
สบายดีสบายดี <laughs> อ่ะพี่น้องสะแพงกับสิคอปิดคลิปแล้ว มื้อหนึ่งกา
ว้าว
สลบุญพี่น้องขึ้นมาจะเกี่ยวเขาแล้วหิวเขา เห็ดเซสวนกับตำกับปุ่นกินกับผู้สาวผู้สาวพี่น้องเอ้ย
เอาวะมาได้ไหมวะ
หานี่กับเพราหัวงัวถาแหละพี่น้อง นะ สุดท้ายนี้สะแพงกับขอขอบคุณขอบใจนะผมพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะแพงโดยที่บ่ขามโฆษณาผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้องที่ยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้กราบขอโทษขออภัยพี่น้องอ่ะไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้อง